โอ้ มื้อนี้เจนุ่นเพิ่นขยันขันแข็งเนาะเพิ่นได้เฮ็ดเวียกซอยผัวเพิ่นมื้อนี้ปกติเพิ่นก็สินั่งตากแอร์อยู่เนาะ มื้อนี้บ่ฮู้เพิ่นคิดจังได๋เด้พุ่นน่ะโอ้ พากันเมียนยังไงล่ะมื้อนี้ เกือบเข้ามาบ่ทันเนาะเกือบบ่เห็น
หายากเด้อเนาะ
แม่น
ภาพแบบนี้
เก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ โอ้
ไข่นี่เลยแล้วใส่ห้อยอะไรเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ย
อืม
เนี่ย
ไข่หอยหวานน่ะ
ห้อยบานผู้ใดคือห้อยบานแต่บ่
จักเด้
หืมห้อยตอนนะฮะ ห้อยเดียงน้อง
บรรยากาศยามแลงๆโอ้ย
ส่วนส่วนส่วนเฮ้ย
ควนกลุ่มเนาะ บ่ควนไฟและขี้ไงด่วนๆเท่านี้ดอก เด็กน้อยพากันเฮ็ดอิหยัง <laughs> เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งมา นี่ก็เป็นวัดบ้านเรา เป็นสำนักหม้องนี้เป็นสำนักบ่อนอ่าเขาพยาบาลเขาไปเว้า อืม พากันหาอิหยัง
หาปลา
มีอยู่บ่ โดดเข้ามาเด้อโดดเข้ามาแล้วเขาเหยียบขี้แตกเด้อ
อย่าซื้อกล่องไปอย่าง
ถือมาซื้อสิไปวัด ปลาอิหยังปลาค่อบ่
ได้
บ่
ได้
ตัวใหญ่อยู่บ่
บอไงตำหนิก่อน
ส่ำนิ้วก้อย <laughs> เด็กน้อยแถวนี้ย้านกล้อง <laughs> โอ้ แล่นหนีพู้นไปฮอดพู้นล่ะ <laughs> ไปขอขนมครูบาไป ขอขนมครูบา ขอขนมครูบามากินนะ
บ่มี
ครูบาแจ้งไปขอนำครูบาแจ้ง อ่า โอ้ แม่น เด็กน้อยมันย้านกล้องเนาะจั่งใดมันก็อยากเห็นกล้อง นี่ เป็นวัดเมื่อก่อนก็สิเป็นเขาเอิ้นอิหยังเกาะศาลาบ่ เป็นศาลาเก่า นี่เขาก็เฮ็ดใหม่แต่ก็ยังบ่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกเนาะ เฮ็ดใหม่เรื่อยๆ ไปไล่มันแหน่น่ะมันสิกัดกันอยู่น่ะ อืม ย่างเบิ่ง โอ้ งัวมันคือท้องใหญ่นะ เอ้า อืม เอ้า หมาเห่าผู้ใด อิหยัง กกทุเรียน
จะซื้อมาแล้วไทยหัวของ
แม่น เอาเบิ่งติ ผู้ใดนะ โอ้ยาก
แม่น จะลงช่องวะ
แม่นไปเบิ่งเด้อ
มาถ่ายเฮา
อืม เอิ้ง หัวเลยมันคือแหนมคักแท้ บ่มีหยังเนาะ
ไม่จักคือกัน
เผาโรงเรียนนี่ซ้ำสิเลาะเนาะนี่ <laughs> เด็กน้อยแล่นนำกล้อง
ก็ไม่อยู่
โอ้ เข้าบ้านแล้วบ่นี่
ย่างย่าง
ยากมันเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันเบิ่ง
ช่องอีช่องจะซื้ออีสาน
นี่เด้
อันติ
นี่
อืม
จะไปทายอยู่ใส่มือ
ถ่ายอยู่แถวนี่ติ
ต่อซ้ำหนีวะ
ฮะ
ต่อซ้ำหนีวะ
อันใดเกาะ
ต่อซ้ำหนีวะจะมากมาสาย
บ่ค่อยได้มานะ
ขั้นจะบ่ค่อยได้มาอันนั้น
มึงเชื่อกะมาวะ
นี่กำลังมานี่
จะค่อยจะไปทายอยู่อันนั้น
ใช่อยู่ไส
จะไปทายอยู่ อยู่เสกก็ได้มีหูปั่นได้ไร
พาไปหน่อยติ
เรียกอยู่ไหน
อยู่เทิงภูหั้นบ่
บ่
อยู่ไสซะ เอาอยู่เซอยู่เทิงภูสะเหลาหั้นบ่
ไหม บักไง
อยู่คันแยง
เดิน
คันแยง ภูสะเหลาหั้นตั่วพระหลายหลายอยู่เทิงภูน่ะ
เดิน พอไง
ไปเล่นดู๋บ่
เดิน
ผู้ใดพาไป
พอ
บ่ ย่างมาหาเด็กบ่นี่
แม่น
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่
จะไปคอได้ลงส่งเลย
ย่างมาหาเด็กบ่
บ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวกินเดี๋ยว
พวกพวกนั้นคือบ่มานะ
จ้า อายกอบ
เป็นยังจังอายพี่ตี้มานั่งอยู่ตังพี่ตี้
ไปไปเอิญมาปะไปเอิญไปวิไปเอิญบอกไปเอิญโง่
เออ เออ
ไปไปไป
ซื้ออิหยังจ้ะ
ไป ไปซีฟิโน
ซื้อพี่โน่ฮันเดเสื้อแดงฮันเด
นาวิน
นาวิท เสื้อขาวฮันเด
ฟี
ซื้อพี่นี่เด
ชื่อน้ำรถ
ฮะ
น้ำรถ
น้ำรถ
ได้
เฮือนอยู่แถวใดคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ในเหือฮะ
อยู่ไส
นี่วะ ฮะนะ กลางกลางวัดฮะ
เฮือนพวกกี้เอ้ยบ่
ได้
อาจจะเป็นร้านเราเหรอ
ได้
เราบ่ได้เราบ่ได้อยู่หน้าอาติ
อยู่แล้วเขาเมื่อหน้าล่ะ
อืมแล้วทีมจะอยู่กับผู้ใดบัดนี้
อยู่ ก็ไม่ไง
ก็ไม่ไง
ได้
เอ้า เข้าไปนะ ไปที่ไปนางเด่นอยู่พุ่นไปเฮาก็นางเด่นอยู่เดินหยาพุ่นปะ <laughs> หืมโทรหาครูบา ครูบาไปไส ครูบาแจ้งไปไส
ว่าดีแน่นอน ว่าดีโท
โอ้ย โทรขอขนมครูบาแจ้งมีขนมอยู่บ่
บ่มีบ่ได้
<laughs> บ่แม่นวันศีลเนาะ
โอ้ย
วันศีลจะขนมหลาย
อยากแม่แล้ว
เอ๊ะติดอยู่ติดอยู่
อยากโลกมันเหรอ
<laughs>
มันอยากโลกมันเหรออยากถือแบนดูบ่ อยากถือแบนนั่นนะติ๊กต็อก
โอ้ยแดนนี้เหรอแดนนี้เหรอ
ประเทศเองเหรอ
เออ
มีขนมบ่
มีอยู่
เอาขนมไม่กินในที่นี่อยู่กับเล็กน้อยอยู่วัดนี่
มาอีสัง
<laughs>
มาหลิ้น
แม่นเลย
อ่า
มีหลายบ่นี่เด็กน้อยสนัดอยู่นี่
โอ้ขนมใส่บาตรยามเช้าเด้อมันบ่ได้ดอก
เอาบ่ <laughs> ผู้ละก้อนอะไรอยู่ผู้ละก้อน
อืม ได้อยู่แบ่งกันกิน
ไปไปเอาขนมมาครูบาแจ้งไป พุ่นเด้อยู่เทิงพุ่นเด้
เดี๋ยวลงไป
แล้วอยู่เทิงอะไรเหมือนอยู่เทิงคฤหาสน์แล้วพุ่นทางดังพุ่น พี่ไปทางพุ่นไปทางงานเออ ไปทางนี้ตี้ครับ
ไปซื้อกล่องมาจ้ะ
สิบเจ็ดพัน
ยี่สาม
อยู่ไทย
เจ๊ขาดเหรอ
สิบเจ็ด อันนี้มันยังนี่ผู้ใดนี่ โอ้โห
แม่จะเท่าไหร่นี่ ก็ไม่
ไปใส่คือเพิ่นบ่อยากขนมบ่พวกน่ะ
เพื่อน
เฮงหน่อยแนะนำกดแล้วก่อน
ว่าจะอายเป็นยาแบบติ๊กต็อก
เออคนดังคนดังเขาพอคนดังเนาะ เขาพอคนดัง
หนาว
<laughs> มาได้ใส่ไหนตัวไหนเด็ดมื้อนี้ไหนตัวไหนเด็ด พุ่นลูกน้องเพิ่นแล่นนำก้นเลยพุ่นเออ ลงลงมาผิดตี้ เพิ่นอยู่เทิงคฤหาสน์เพิ่นน่ะ ลงมาลงมานี่เด็กน้อยสนับอยู่นี่ ผู้ใหญ่ได้หยากันเดี๋ยวว่าเด็กน้อย <laughs> พุ่นมาแล้วพุ่น พุ่นไอ้
เนื้อหา
คฤหาสน์สีชมพูมีสัตว์เลี้ยงอีก
เด็กสั้นดีอะ โดด
<laughs> เลขาเพิ่นหนุนแดนนำทุกเช้า ไปไปเอา ก่อนใหญ่ๆของอ้ายเด้อ
อุ้ยไปอายุ
ขอบคุณแล้วในที่นั้นนี้น่ะนะ ไล่พุทธจักกออัน ก็ไหลก่อนใหญ่อีดีตัวนี้ กินบ่กี่ กินบ่
คุยนี่ คอย
เออเอา
อันดี
แบ่งเครื่องกันติแบ่งเครื่องกันเออแบ่งเครื่องกันเอา
ขอบใจเด้อ
ซีมเบิ่งมันเป็นจังได กินน้ำกันกินน้ำกันบ่ต้องยากแกะปันกันโลด
อืม
ปันกันพุละคำก็แล้วไปตัวก่อนใหญ่น่ะ
เรียกกันเลย
เอาแกะเบิ่งกี้เอ้า
จะจับจะ
ลงพูดไปหา
ระวังแขนได้บ่มีหนามนะมีแต่หนามอยู่น้องพุ่นเด้อ
ไอ้กี้ จะจับอีกทีเองจังเลย
กระจักแต่ว่า เห็นมันแต่ข้าวมันปลาหำเด็ดหนามนี่พุ่น
บ่แม่นหรอก
เอาบ่แม่นบ่กี้
อืม
เอากิน
ถ่ายไปอยู่เนาะ
ชิมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ บ่แซ่บไปบอกให้ครูบาแจ้งเด้อ
บาปวะ
นี่ได้กี่
เอาเนาะ
บนว่าโอ้ บนบ่ไกลหรอก ชิมเบิ่งตัวก่อนใหญ่อ่ะเออ อืม จังซั่นตัวจังแม่นจังจักความปันกันผู้ละน้อยเนาะ แซ่บ ระวังแกอันเด้อ
โอ้ยถ่ายอยู่ อืมเนาะต้องเปิด
นี่หยัง อ้าวยังบ่ได้มาบ่
บ่
เรื่อง ไปไสอ่ะ
เกาะมันคนมันคือเกาะอ้าวเบิดอ่ะ
อิหยังกับกี้ ฮะ
มันชื่อมันหนักว่ะ
อืม งัวผู้ใด อืม แน่กี้ได้กินขนมแต่แดนนี้ด้วย <laughs> จักเลย นางให้พ้นในเมื่อ บางหนึงนี่เห็นแต่เอิ่ม อีเดือนกูที่กระเดือนใส่เบ็ดอยู่หน้า ปลาเฮาปะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบใจเด้อ ตอนมาตัวเจอคนดัง
อืม ของคนหลังเนาะ เอาอีกผู้หนึงไปเสร็จอ่ะ ไปหนาวัดเหรอ ของครูบา เออ สิการกันอีกแล้ว <laughs> นั่นดิ
ไปกินน้
<laughs> แคนขนม ขนมแสบแห้ง หน่อย ป้ามันอยู่ในทอนี่บ่
แม่
เหลือมยิบยับยิบยับ
ว่าหายไปไหนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรายชื่อผู้ที่เพิ่นบริจาคเนาะ
เยอะเลย
เฮ็ดกำแพง เมื่อแล้วทางน่ะ ไหนเขาเอิ้นไปกินขนมบ่ไป สิได้ปะ
เอามี
เอ้ยกี่ตัวกัน
เห็น เห็นปลาคอลาย
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะเนี่ยภาพบรรยากาศ <laughs> ลำบากเท่านี้แหละ คลิปหน้าพอกันไหมเนาะ บ๊ายบายกล้องเนี่ย
บ๊ายบายบาย
อ่า <laughs>